สวัสดีตอนเช้านะคะสำหรับทุกๆท่าน ท่านวิทยากร ท่านผู้ที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะตอนนี้เรียน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรธัญลักษณ์บรรลิขิตกุลทำหน้าที่ MC ในเช้านี้จริงๆมีอีกท่านหนึ่งนะคะ คือดรสุรีพรสุวรรณโอสถ แต่ว่าขออนุญาตให้ท่านได้เตรียมตัวเป็นวิทยากรในภาคเช้าก่อนนะคะเรียนจะรับผิดชอบทำหน้าที่ MC ในวันนี้ในช่วงเช้าก่อนนะคะ วันนี้เป็นการประชุมวิชาการนมแม่แห่งชาติครั้งที่ 7 นะคะ ซึ่งเราจัดขึ้นเป็นประจำปีเว้นปีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์โควิด-19 เข้ามานะคะ เราก็จัดเป็นการ conference แบบวิถีใหม่นะคะ เป็นไฮบริดส่วนหนึ่งจะอยู่ที่คือโรงแรม Miracle Grand นะคะ ที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็ ยังมีผู้เข้า รับการ อบรมในการประชุมครั้งนี้อยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมวิชาการนมแม่แห่งชาติครั้งที่ 7 ในปีนี้นะคะก็เป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่มีการนอกจากปรับเปลี่ยนวิธีการ การเข้าถึงองค์ความรู้ ซึ่งระยะทางหรือปัจจัยในปัจจุบันก็ไม่ใช่อุปสรรคที่ทำให้เราไม่สามารถพัฒนาองค์ความรู้ในเรื่องของนมแม่ได้นะคะ นอกจากเราปรับวิธีการแล้วนะคะ ในส่วนของคอนเทนต์เนื้อหาในปีนี้ก็จะมีความ อัปเดตมากกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ดังนั้นนะคะทุกท่านที่เข้า register เอาไว้นะคะ ทุกท่านก็คงจะทราบแล้วว่าเราจัดคอนเทนต์ไว้ค่อนข้างแน่นทีเดียว แล้วก็มีประโยชน์กับทุกๆท่านที่จะใช้ในสถานการณ์ปัจจุบัน รวมถึงส่วนหนึ่งนี้นะคะ เราก็พยายามที่จะรวบรวมจาก ประเด็นที่หลาย ๆ ท่านได้เข้าใน Facebook ศูนย์มูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งชาติใครยังไม่รู้จักนะคะ คีย์เข้าไปเลยนะคะ Facebook มูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งชาตินะคะ ซึ่งเป็นเพจที่เราจะใช้ในการสื่อสารอัปเดตองค์ความรู้ในเรื่องของนมแม่นะคะ ซึ่งทุกๆท่านสามารถเข้าถึง ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงแรกของการประชุมวิชาการนมแม่แห่งชาติครั้งที่ 7 ในหัวข้อของ Scaling Up and Learning More นะคะ วันนี้โจทย์คือ Scaling Up and Learning More ตอบโจทย์ด้วยคอนเทนต์และวิธีการนำเสนอองค์ความรู้ให้จบใน 3 วัน ทุกท่านจะมีความกระจ่างและชัดในทุกๆเรื่องนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ในช่วงแรกนะคะ Welcome Remark โดยแพทย์หญิงสิริพรกัญชนะ ประธานมูลนิธินมศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยค่ะ ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ท่านอาจารย์ ท่านวิทยากรทุกท่าน และผู้ร่วมการประชุมทั้งที่อยู่ในนี้แล้วก็ที่อยู่ ที่บ้านออนไลน์กันนะคะการประชุมครั้งนี้ เป็นครั้งที่ 7 ใช่ไหมคะ ก็ มีวิกฤตที่เป็นโอกาสเกิดขึ้นนะคะทำให้บังคับพวกเรา ให้เรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีให้มากขึ้นนะคะ คนวัยพวกเราที่ทำนมแม่มานาน ก็สู่ New Normal กันทั่วหน้านะคะ ว่าการประชุม วิชาการ ในพื้นที่ ทุกพื้นที่ถึงไม่ได้มาอยู่ที่นี่แต่ก็ อยู่ที่บ้านแล้วก็ผนึกกำลังกันในการที่จะให้มีการเรียนรู้เรื่องวิชาการนมแม่แล้วก็มาแชร์กันนะคะว่าใครทำอะไร อย่างไรในพื้นที่ของตัวเองได้ผลสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างไรนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เกิดขึ้น ในการที่จะเรียนรู้ผ่านออนไลน์กันนะคะถ้าไม่มีตรงนี้เกิดขึ้นพวกเราก็คง เข้าออนไลน์ได้ช้ากว่า New Generation นะคะซึ่งความร่วมมือร่วมใจของพวกเราในการที่จะทำให้การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว6 เดือนแล้วก็ให้ครอบคลุมถึง พร้อมอาหารตามวัยจนถึง2 ปีหรือนานกว่านั้นถ้าคุณแม่คุณลูกทำได้นะคะ ซึ่งเป็นความพยายาม มานานนะคะ14 ปี ที่ทำ ช่วยเหลือเครือข่ายให้แม่ได้กินเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ตัวเองอย่างมีความสุข แล้วก็ ลูกก็เจริญเติบโตเป็น เด็กที่มีอารมณ์ดีสมองดีแล้วก็มีทักษะอีกต่างๆมากมายที่จะต้องฝึกกันตั้งแต่เล็กนะเดี๋ยวนี้ก็จากที่ทำมานาน ทำมาก็เรียนรู้ใหม่ไปด้วยนะคะ เราก็จะอยู่ด้วยกันโดยไม่ต้องฝ่าฟันจราจรที่ติดขัดเหมือนทุกครั้งนะคะอยู่ที่บ้านอย่าลืมเปิด เข้าประชุมนะคะแล้วก็ พวกที่มาอยู่ที่นี่ก็ได้แชร์กันนะคะได้ช่วยกันในการที่จะจัดประชุมให้ สำเร็จ เป็นอะไรที่พวก Old Generation มีความกล้ามากนะคะที่เปิดประชุมออนไลน์แบบนี้ครั้งนี้นะคะตอนแรกมีทางเลือกว่า จะ ประชุมต่อหรือว่าจะเลื่อนไปปีหน้า แต่เราดูแล้วเนี่ยโควิดก็ไม่น่าจะหนีหายเราไปไกลเพราะฉะนั้นเราก็ ลอง New Normal ของ ยุคโควิดนะคะซึ่งการประชุมครั้งนี้ก็จะมีทั้งต่างจังหวัดที่จะเข้ามาแชร์ในการที่จะ แชร์ประสบการณ์ที่ว่า implement ไปแล้วมีปัญหาอะไรยังไงนะคะแล้วก็ทางส่วนกลางก็จะมีวิทยากร ที่มาจากหลายภาคส่วนในการที่จะมาแชร์กันในเรื่องที่เราส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในทุก setting มาแชร์ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้แต่ไม่ท้ายที่สุดนะคะก็ในนามผู้ จัดประชุมในนามมูลนิธิ ในนามคณะกรรมการจัดประชุมวิชาการ ครั้งนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านสู่การประชุม นมแม่แห่งชาติครั้งที่ 7 Breastfeeding Scaling Up and Learning More แบบ New Normal อย่างมีความสุข ทุกคน ทั่วถึงกันทุกคนทั้งที่นี่และที่บ้านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ